รมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดนะคะพี่นิพนธ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยบวกขึ้นมาสิบหกจุดเลยนะคะ
เอาหุ้นกลับบ้านก่อนไหม
อ่ะได้ได้
หุ้นที่มีสัญญาณซื้อวันแรกนะ
ค่ะ
UNIQ นะฮะ
<laughs>
แล้วก็ Q House สองตัว
อ๋อเหรอ UNIQ ไปเท่าไหร่เนาะ
เพิ่งซื้อวันแรกเนาะซื้อไปก่อนแล้วค่อยว่า
เดี๋ยวกลัวติดดอยเนาะ
เว้ยมันสัญญาณซื้อวันแรก เป้าหมายสิบสองบาทแหละ
สิบสองบาทแล้ว
ไม่ถึงว่าทาง price chart นะ
ไพชาร์จใช่ไหมคะ
เออซื้อไปเถอะ
โอ้
ไม่มีตัวซื้อแล้วพวกตกรถนะซื้อขึ้นไป
กลัวกลัวติด
เออ
<laughs> ค่ะ
ขึ้นดิจิตัลไทยก็ไม่ทันจะขึ้น UNIQ ไปขึ้น Q House ไปนะ
อ่า อ่าขึ้นสองสองสองตัวนะ
สองตัวเนี่ยเอากลับบ้านไป
อ๋อสองตัวกลับบ้าน
นะฮะ อันนี้ตัวตัวที่มีสัญญาณขายแบ่งๆบ้างก็ Advanced InTouch นะแบ่งๆขายบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บอกมาตั้งแต่วันเสาร์แล้วว่ามันจะขึ้นเช้าแล้วมันก็ต้องลงใช่ไหม
เออเออเออ
มันก็ทำตามจริงนะครับ
แต่อินทัชเมื่อเช้านี้เกือบแบบร้อยบาทเลยนะพี่เนาะ
ไม่ไม่รู้อ่ะมันต้องลงอ่ะ
เกือบอ่ะ
รู้แต่ว่าขึ้นไปตอนเช้าแล้วลงแล้วเอาปตทขึ้นรู้แค่นั้น
อืมค่ะ
ปตทยังไปต่อนะครับยังถือต่อ
ปตท
นะครับ
ปต ท
SET Index นะครับแถวนี้ถือว่าถ้าเปิดแล้ว gap นี้ไม่ปิดก็เป็น runaway gap นะฮะ
runaway gap เลย พี่
runaway gap ก็หมายถึงว่าขึ้นต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
ขึ้นต่อไปแล้วก็ไปจบ runaway gap ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ แล้วก็ breakaway gap ขึ้นไปเลยแล้วก็จบรอบไปเลย
พันเจ็ดร้อยอืม
วิ่งยาวไปเลยเออฮะ
อืม
จบจบไปเลยใจร้อนวัยรุ่นก็สัปดาห์นี้
<laughs> จบข่าว
เออ จบไปจะไปเล่นทองเล่นน้ำมันเล่นอะไรบ้างนะ
โอ้ยเหงาเลยงานนี้
หุ้นเบื่อ
เออ หุ้นเบื่อ <laughs> อิตาเลียนไทยเมื่อเช้าก็ไปนะคะแต่ตอนนี้ก็ยืนยืนปิดนะฮะ
ก็ไม่ยังกลุ่มนี้ก็ไม่เป็นไรฮะมันมาทุกตัวแหละนะฮะ
อืมอืม ค่ะ
มางี้ก็ถือว่าก็เหนือการคาดหมายนะครับ
อ๋อค่ะ
ของทุกฝ่ายแล้วนะครับ
บวกมาหลึงหนึ่งนะคะ อืมค่ะค่ะ
มันมันเหนือความคาดหมายของทุกฝ่ายแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม ค่ะก็ท่านที่พลาดอิตาเลียนไทยกับชอนะคะชอนี่ก็ย่อไปเมื่อเช้าก็แตะที่ยี่สิบเก้าไม่ผ่านนะคะยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ
อ๋อไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าแนวต้านมันอยู่ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบนะฮะ
อืม แนวต้านเก่าของมันเนาะ
แนวต้านเก่ายี่สิบเก้าห้าสิบก็ชนพอดี พรุ่งนี้ก็ยกข้ามไปนะฮะ
อืม อืมเขาไม่ยกให้อ่ะสามเอ็ด
เอ่อ
อ่ะ สาม มีคนรับไปแล้วชอชอกันช่างปิดยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สามล้านหุ้นนะคะ
อ่ะฮะ
อืม
ก็จบได้ปิดแถวนี้ก็ยังดีนะฮะพรุ่งนี้ก็ขึ้นต่อกันนะฮะ
อ๋อขึ้นต่อ
กลุ่มก็เตรียมไว้ก็ปตทขึ้นต่อได้กลุ่มน้ำมันขึ้นต่อได้นะครับ อย่าไปกังวลนะครับเพราะนั้นฟิวเจอร์ก็ถือ
ค่ะ
long กันต่อไปใคร long เมื่อเช้าก็โอเคได้ไป
ค่ะ
นะครับ
อ๋อหนึ่งศูนย์
long เมื่อตอนกลางวันก็ได้ไปห้าจุดเจ็ดจุดนะครับ
ค่ะ
ไปดูสักพันสิบนะฮะ
พันสิบพันพัน
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ
พันหนึ่งร้อยสิบจุด
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด เท่าไหร่ก็กำไรเยอะนะฮะฟิวเจอร์นะครับเพราะหุ้นเพราะมันใหญ่นะฮะ
อ๋อ
เพราะว่าเซ็ตมันใหญ่นะฮะ
ค่ะ อืมอืมเซ็ตมันใหญ่นะฮะ
เออมันใหญ่มันใหญ่แล้วบางทีมันขึ้นสิบจุดอ่ะมันนิดเดียวนะฮะ
ค่ะ
แป๊บเดียวมันได้เยอะนะฮะมันก็คือหมื่นหนึ่งเท่าเดิมไหมครับ
อืม
แต่ index ขึ้นแค่
อืม
ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเล่นฟิวเจอร์ได้กำไรเยอะเลยนะฮะ
อืมฟิวเจอร์เนาะบวกขึ้นมา
ก็เสี่ยงกันเอานะฮะ ใครที่เหมือนที่บอกเมื่อเช้าว่าใครเล่นหุ้นเล็กก็
อ๋อ
ก็ทำใจนะฮะ
รอไปก่อนเล่นหุ้นเล็กนะคะ
รอไปนะฮะ
อ่า
ยังนะครับรอบนี้ขึ้นไปปรับฐานลงมาแล้วก็อาจจะอาจจะพันหกร้อยเจ็ดสิบแล้วย่อแล้วก็ค่อยมีอีกระลอกหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตามตามไปนะครับเป็นเป็น runaway gap นะครับ
ทัน
gap ที่เมื่อเช้าเปิดก็ไม่ต้องไปสนใจมัน
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องปิดก็ได้ฮะ
อืม
อนุญาตไม่ต้องปิดแล้วขึ้นไปเถอะ
<laughs> อยากให้ปิด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ใช่ไหมคะ เออนี่ขึ้น
อ๋อมันไม่ถ้าปิดเนี่ยมันก็ไม่ถึงว่ามันก็อาจจะพันเจ็ดร้อยห้าสิบไหมใช่ไหมครับ
อืมอืม
อันนี้ถ้าไม่ปิดก็เป็น runaway gap มันก็วัดได้ประมาณพันหกร้อยเจ็ดสิบที่จะจบ runaway gap ไปถึงว่าขึ้นรอบเนี้ยก็ขึ้นจากตรงนี้ไปสักสามสิบจุดโดยที่ไม่มีอะไรสะดุดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ระหว่างวันอาจจะขึ้นไปพันหกร้อยห้าสิบเนี่ยซึ่งก็เป็นแนวต้านที่ว่าแนวต้านตัวเลขกลมๆทางจิตวิทยานะครับโดยทั่วไปแล้วตลาดก็ต้องย่อนะครับ
อืม
แต่คงย่อได้ไม่กี่จุดนะฮะคงย่อแค่ระหว่างวันแล้วก็ต่อวันพุธก็ต่อเลยนะฮะแรลลี่ยาวเลยนะครับ
ย่อ อ๋อ อ๋อ ใครที่มีกำไรก็ปล่อยไปหรือว่าแบ่งขายในช่วงทยอยขึ้น
ก็มันมีสองวิธีฮะเราอาจจะแบ่งขายแบบพีระมิดนะฮะ
ค่ะ อ่า
ขายได้น้อยก่อนพอขึ้นไปอีกก็ขายต่ออีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือหุ้นน่ะมันแบบชุลมุนแล้วนะฮะ
อืม
มันสำคัญว่าเราซื้อมาจากตอนที่กลัวๆตอนนี้เราก็ขายตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
เราพอใจนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเราจะเล่นแบบสไตล์เราก็คือเราไม่รู้ว่าวันนี้ Advanced Intouch ท่าแบบนี้ขายก่อน
อ๋อ ค่ะ
พอหุ้นทำ new high บรูโบสุแท่งใหญ่นะครับมี doji แบบนี้ขายก่อนแล้วมาซื้อกลับ
ค่ะ อืม
ราคาแพงก็ได้ไม่เป็นไรถ้าจะขึ้นต่อนะฮะแต่มีแท่งขายไม่ได้เราขายก่อนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราใช้แล้วแต่นะฮะส่วนใครจะทยอยขาย Advance มาก็อาจจะทยอยขายไปตั้งแต่สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าใช้วิธีเราวันนี้มันก็ชัวร์มันได้มากกว่าสองเก้าหกชัวร์นะครับ
ค่ะ
ได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
แล้วแต่นะครับเพราะทุกครั้งที่เราขายหุ้นเราก็นึกว่ามันอย่างเราขายอิตันไทยวันนี้เก้าบาทนะฮะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ขายเก้าบาทห้าสิบอีกวันขายสิบบาทเราก็นึกว่ามันหายไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเราขายหมดไปแล้วมันสิบสองบาทเราขายสิบเอ็ดเราได้มากกว่าคนที่ทยอยขายนะฮะแต่เราต้องเฝ้าดูตอนเย็นว่าหุ้นอะไรมันมีสัญญาณเป็นแท่งแดงนะครับเรามีสัญญาณกลับตัวลงเราก็ขาย
อ๋อ ค่ะ โอ้โห เล่นตามพี่ต้องเฝ้าเลยเหรอ
อ๋อมัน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 หุ้นขึ้นแบบนี้ถามว่าคุณม่อน
ค่ะ ค่ะ
มันไม่เฝ้าได้ไหมฮะไม่เฝ้ามันก็ต้องมีอะไรติดตามใช่ไหมครับอย่างเราเนี่ยถ้าอยู่กับเราเราก็มีไลน์ติดตามให้คุณไง
อืม ค่ะ
เราก็ตามไปบอกคุณนะเมื่อเช้ามันลงมาอย่ากลัวนะให้ซื้อกลับไปนะมันจะเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไปเตือนคุณตลอดทางด้านจิตวิทยาหรือว่า
อืม
แต่เรื่องเป้าหมายราคาหุ้นอะไรเราก็ไม่ได้สนใจใส่ใจเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืม
จนจนรายสุดท้ายเราก็บอกว่า Advanced Intouch นะครับถามว่าทำไมไม่ ดี แท็ก เพราะ ดี แท็ก เนี่ยมันปรับฐานมาก่อนแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะหลุด
แต่ Advanced Intouch เนี่ยมันทำ New High อยู่ท่านี้พวกนี้มันบอกอยู่แล้วว่ามันต่ำกว่าวันนี้
ค่ะ
เราจะขายไปก่อนแล้วถ้าพรุ่งนี้มันไม่หลุดแนวรับนะซึ่งพรุ่งนี้เช้าเราก็จะบอกให้ว่า Advanced Intouch ถ้าไม่หลุดแนวรับน่าซื้อตรงไหน
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าขายไปวันนี้นะพรุ่งนี้ได้ซื้อ Advanced Intouch ต่ำกว่าวันนี้
อืม
นะครับถ้าจะทำก็ทำนะฮะ
ค่ะ อืม วันนี้อิตาเลียนไทยปิด เก้าบาทห้า นะคะ
ก็ เป้าหมายมันก็มันไม่มีแนวต้านมันจริงๆมันก็คือเก้าบาทเก้าสิบนะฮะ
ค่ะ
แนวต้านไม่มีจริงๆนะครับถ้าพูดถึงทางเทคนิคนะครับแต่แนวต้านระหว่างวันเนี่ยมันก็ต้านทุกแนวนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แถวแถวนี้คราวที่แล้วเนี่ยถ้าเราดูจริงๆวิ่งขึ้นไปเก้าบาทเก้าสิบนะครับวันรุ่งขึ้นลงมาก็มาปิดแปดบาทแปดสิบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแนวต้านจากช่วงนี้ไปถึงเก้าบาทเก้าสิบจริงๆมันไม่มีหรอกนะฮะ
ค่ะ อืม เก้าบาทเก้าสิบ
มันไม่มีอ่ะเพราะว่ามันขึ้นไปวันเดียวแล้วมันก็ทิ้งตัวลงมาหมดเลย
ค่ะ
แสดงว่าคนที่ไปติดวันนั้นทิ้งตัวลงมาหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นแนวต้านจากนี้ไปเก้าบาทเก้าสิบอ่ะจริงๆมันไม่มีมันมีแต่ตัวเลขทางจิตวิทยานะครับ
ค่ะ
มันจะไปสิบเอ็ดเลยนะฮะ
<laughs>
มันเป็นไพชาร์ตขึ้นไปสิบเอ็ดนะฮะ
ค่ะค่ะ
คือมันต้องทำให้ผมไม่เสียชื่อคือสองหลักอ่ะ
เออ ค่ะค่ะ
ผมบอกว่ามันต้องสองหลักใช่ไหม
อ๋อเลขสองหลักโอ้
ของเก้าบาทเก้าสิบมันหลักเดียว
อืมอืม
ยังไม่สองหลักนะแต่ว่าตามพื้นฐานนะครับกำไรก็เห็นกันแล้วว่ามันก็โตตามที่เราพูดจริงๆใช่ไหมครับ
น่ะ ตายพี่พี่อุตส่าห์รอเลยนะเนี่ย <laughs> ค่ะ
เราไม่ใช่เอาหุ้นที่ไม่มีพื้นฐานมาให้เล่นตอนที่เราให้เล่นนะครับผลการดำเนินงานจะขาดทุนอ่าสิบสี่ไตรมาสต่อเนื่องนะฮะแต่พอเราให้ซื้อปั๊บไตรมาสแรกนะฮะของเดือนธันวาก็กำไรเลยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ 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 กำไร ค่ะ
นะครับพอไตรมาสหนึ่งก็กำไรโตมาอีกนะฮะ
ค่ะ
พอไตรมาสสองก็โตอีกนะฮะเพราะนั้นเนี่ยในการใช้การวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐานแล้วซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ
อืม อืม
มันก็มีจริงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เพราะพี่นิพนธ์ตามอ่าอิตาเลียนไทยน่าจะรู้เช่นเห็นชาติ
ใช่
เพราะตามตั้งแต่ สี่ บาท ปัจจุบันมา เก้า บาทนะคะคุณผู้ชม
ผมตามทุกตัวแหละคุณม่อนผมดูงบทุกบริษัทผมแกะละเอียดหมดแหละนะฮะคือ
โอ้ ค่ะ
ผมนี่ไม่ได้ได้ทำอะไรไง
ค่ะค่ะ
คือผมไม่มีเวลาที่ทำแล้วผมผมไปดูหมดแหละนะฮะ
ค่ะ อ่าอ่า
แต่ถ้ามันเล็กไปอะไรไปที่มันไม่เหมาะกับการจะออกสื่อเราก็ไม่ดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราอาจจะพูดกันภายในทำนองนี้นะครับแต่เราดูทุกตัวครับถึงงบออกมาเนี่ยของไอล่านะครับมีกราฟให้เสร็จเลยนะครับว่า
ค่ะค่ะ อืม
แต่ละไตรมาสย้อนหลังไปกี่ปีกำไรเป็นยังไงเราดูหมดฮะ
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่ารายละเอียดของงบเนี่ยอันไหนที่มันกำไรโตผิดปกติเราก็ต้องไปดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันเป็นกำไรพิเศษไหมอะไรเงี้ยเราจะได้จำไว้ว่าอ๋อไอ้นี่มันกำไรแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ซี เค มันกำไรโตเพราะแบบนี้นะเพราะฉะนั้นมันมันอย่าไปหลงประเด็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
พี อี มันนะ
ค่ะ
อะไรทำนองนี้เราก็ต้องจดบันทึกไว้แค่นั้นเอง
ค่ะ ดูพื้นฐานสำหรับท่านที่เล่นพื้นฐาน
ใช่
ส่วนท่านที่ไปเฉาะเจาะหุ้นแบบซีเค
ใช่ไม่ใช่ดูพื้นฐานดู พี อี โอ้ย
ค่ะ
ซี เค กำไร
ค่ะ
พี อี เหลือกำไร ห้าพัน ล้าน พี อีเหลือแค่นี้แต่มันกำไรพิเศษนะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้เราก็ต้องระมัดระวังผมไม่ได้บอกว่ากำไรมันไม่ดีนะครับมันดีนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
มันดีแต่ว่า พี อี อ่ะมันไม่ใช่ มันเป็น
ค่ะ
พี อี ที่แบบว่ามันไม่ใช่ พี อี จริงๆในข้างหน้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเขาทำกำไรในการก่อสร้างได้ดีๆ พี อี มันก็อาจจะลงมาได้นะครับ พี อี อยู่สักยี่สิบนะผมว่าไม่ต้องเก้าหรอกฮะของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างผมว่ามันก็รับได้นะครับเพราะเป็นหุ้นที่ความเสี่ยงสูงนะครับ
อืม ค่ะ
สามสิบยังรับได้เลยนะฮะ
อืม แล้วตัวตัว True ล่ะคะคุณ
ตัวไหนครับ
True ค่ะ ที่ ทะลุ
Let Profit Run เนี่ย
Net Profit Run นะคะ
เราให้ไปสิบบาทห้าสิบใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ก็ดูมันแถวๆนี้เราไม่ใช้ระบบแนวต้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งแจ๊สด้วยเราก็ไม่ใช้ระบบแนวต้านมันก็มาเรื่อยๆมันยังเป็นผมดูแท่งเทียนให้นิดหนึ่งนะครับ True นะครับ
ค่ะ ค่ะ ทะลุไฮมา คุณผู้ชมทรูมาอีกครั้งละค่ะ
อ่าก็เป็นแท่งต้องต้องต้องสังเกตแล้วนะครับ เป็นแท่งใหญ่เรียกว่าบลูบสุนะฮะเพราะนั้นต้องต้องดูแล้วพรุ่งนี้เคลียร์ต้องเคลียร์
ค่ะ ค่ะ
high นะครับห้ามเปิดโดดนะครับ
ไม่เคลียร์ ค่ะ
อ่าจะเปิดโดดไม่ได้นะครับ
อืม
แจ๊สก็เป็นแท่งที่สวยอยู่สวยกว่าทรูนะฮะทรูนี่ห้ามเปิดโดดนะครับพรุ่งนี้เช้าเปิดโดดหรือเปิดไม่เคลียร์
ค่ะ แจ๊ส ทั้งแจ๊ส
high โดนขายทันทีนะครับ
ทั้งแจ๊สทั้งทรู
เพราะฉะนั้นต้องต้องปิดล่างแจ๊สไม่เป็นไรฮะแจ๊สยังแจ๊สอยู่ยังเต้นเป็นจังหวะบลูไปเรื่อยๆนะครับยังยังสองหลักนะครับ
อืม ค่ะค่ะอืมอืม อืม ค่ะค่ะ
กูเล่นมาตรงนี้ไม่ไปทำสองหลักนะ
ค่ะ
แล้วกลับไปอยู่ห้าสิบตังค์ใหม่ไหม
ตัวไหนอะพี่
แจ๊สอะ
อ๋อ แจ๊สแจ๊ส
คือมันจะถึงสองหลักอยู่แล้วแล้วเล่นไม่ถึงนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหไม่รู้จะพูดว่าไงนะฮะ
อืม
คุณขึ้นก้าวไปสองหลักแล้วมันคนละเรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคามันคนละเรื่องเลยทุกอย่างมันคนละเรื่องมันคนละเกรดอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
หุ้นเทรดต่ำกว่าสิบบาทก็เทรดสูงสิบบาทคนละเกรดนะฮะ
เออเออเกรดเขาแบ่งเกรดแล้วนะคะคุณผู้ชมพี่นิพนธ์ก็แบ่งให้แล้ว
แบ่งเกรดฮะด้วยราคาเนี่ยนะ ใช่เพราะนั้นก็อย่างน้อยก็ต้องขึ้นไปสิบสิบเอ็ดสิบสองใช่ไหมฮะ
<laughs> แจ๊ดใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่
ค่ะ ค่ะ
ไปเถอะไม่มีใครว่าหรอก
ค่ะ
ไม่มีใครว่าหรอกนะฮะมีแต่คนชอบนะมีคนแต่คนสรรเสริญนะฮะ
อ๋อ
ขึ้นไปเถอะเพราะคนแมงเม่าพวกเรารอขายอยู่เยอะนะ
<laughs> คือ แมงเม่าทั้งหลายนะคะคุณผู้ชม
แมงเม่ารอขายอยู่นะฮะ
อืม แจ๊ดแจ๊ดนะคะ
ส่วนทองคำก็อย่าไป
ก็
short นะครับ
ทางคำยังไม่ให้ short อีกนะคะ
ยังฮะยังฮะอาจจะต้องรอ
ค่ะ
base long นะฮะ
อืม หมื่นเก้าพันสองร้อยนะคะ
อืมนะฮะแถวๆนั้นส่วนทองบาททองฝรั่งที่ให้พูดถึงนะครับก็
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ก็มันก็ bottom แล้วมันไม่ลงนะครับมันก็ยังไม่ได้บอกอะไรนะครับที่ผมบอกว่ามันยากที่ว่าต้องดูที่จบนิวยอร์กคืนนี้ตีสองครึ่งใช่ไหมเราไม่รู้ว่าไอ้ไอ้แท่งมันเป็นแท่งอะไรไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่รู้แล้วตอนที่เรารู้เนี่ยเราก็หลับไปแล้ว
อืม
เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ถ้าจะเสี่ยง
ค่ะ
long วันนี้เนี่ยแถวๆเนี้ยมันก็น่าจะน่าจะเริ่มเข้าไป long ได้บ้าง
ทอง
ผมว่าอย่างนั้นนะครับ
เสียงลอง
แต่ไม่ใช่ short นะแต่เป็นเสี่ยง long แล้วก็
อ๋อ
stop loss ก็ที่ที่ low ของของอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะหนึ่งหนึ่งสามสองแปดฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งไปหนึ่งสามสองแปดก็ stop loss ไป
ถ้าเป็นลองนะคะ
นะครับถ้าจะเสี่ยง long มันก็ต้อง stop loss ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่ follow short นะ
เออ short ยังไม่ได้ทองรอดีดนะคะตอนนี้เขารอดีดใช่ไหม
มันไม่ short นะมัน short แถวนี้มันอาจจะโดนไฟช็อตนะฮะเพราะตามหลักเทคนิคตรงนี้มันต้องเด้งก่อนนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ฟิวเจอร์แรงนะเนี่ย จะไปกันหรือเปล่าเนี่ย
ไปไหนครับ
ไปพันหนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อพันหนึ่งร้อยคือเป้าหมายที่เราจะทำลายนะฮะในวันพรุ่งนี้เช้านะฮะ
เอ้ยอย่า
<laughs>
เอ้ยอย่า
อ่ามีเจ็ดจุดฮะ
ค่ะ ค่ะ
เซตเจ็ดจุดนะฮะเซตก็ต้องขึ้นไปหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย
อ่าจากตรงนี้ก็ประมาณสักพรุ่งนี้เช้านะครับสักแปดจุดแปดจุดฟิวเจอร์ก็บวกบวกห้าจุด
ก็ไปพัน
ห้าจุดก็ทะลุพันหนึ่งอยู่แล้ว
เอ่อ พันหนึ่งร้อย
นะครับธรรมชาติของมัน
ประมาณพันสิบ พันแปด พันแปดไหม
เออเราไม่รู้อะ
พันหนึ่งร้อยแปด หรือเปล่าทางเทคนิคทางเทคนิคค่ะ
เราไม่รู้ว่าแต่เรารู้ว่าเย็นไหนนะครับ สามโมงมาแล้วเนี่ยแท่งยาวๆลบมากกว่าหกจุดนะเราเรา
ค่ะ
short close
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ปิดไปเลยนะคะทุกท่านอ่า
เออใช่ ส่วนใครเล่นระหว่างวันก็เล่นไปนะครับย่อมาลองได้ห้าหกจุดสามจุดก็ปิดไปนะฮะ
ค่ะ
ปิดปิดไม่ได้ก็ติดก็ถือไว้แต่ใคร short ก็
อืม
stop loss ไปนะฮะ
ค่ะ
คุณจะไปคิดว่าตรงนี้แล้วคุณ
ตัวฟิช
short แล้วคุณชนะนะครับ
ค่ะ
คุณอาจจะโดนจากตรงนี้อีกห้าสิบจุดนะ force sell นะฮะ
ค่ะ
เป็นไปได้นะครับหนึ่งพันห้าร้อยห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบก็เป็นไปได้นะครับ
อ
ทุกอืย่างเป็นไปได้หมดนะครับเพราะจาก
ม ค่ะ
runaway gap ที่จบแล้วจะเป็นเป็น exhaustion gap อีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วตลาดถึงจะจบนะครับอย่าคิดว่าตลาดจบแค่พันเจ็ดนะครับ
ค่ะค่ะ
อาจจะมากอาจจะมากกว่านั้นนะครับ
ตลาดอาจจะเซอร์ไพรส์ อ๋อค่ะ
นะครับพอถึงตอนนี้ทุกอย่างคนก็มองขึ้นหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แย่งกันซื้อแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปไปเท่าไหร่ก็ได้
โอ้ย ใครแย่งอ่ะ ไม่มี
ไม่รู้ไม่รู้ใครเห็นผมเห็นแย่งกันใหญ่เลย
ใครแย่งอะไรพี่
นะครับ
เขาไม่แย่งเขาก็รอเลงกันอยู่ แต่ว่าที่แย่งกันก็มี
รอรอซื้อหรือไงฮะ
ไม่ซื้อรอขาย
รอซื้อนี่ไม่ต้องเลยรอรอบเลยนะฮะ
รอขาย
ใครยังไม่ซื้อหุ้นนะครับรอรอบไปเลยนะครับ
รอรอบใหญ่ดีกว่านะ อย่ามาตะลุมบอลเพราะมันเหลือ
เออรอรอบใหญ่นะ
margin มันนิด เอ้ย เหลือ spread นิดเดียวเอง มันเท่าไหร่เจ็ดสิบจุด
เอออย่าไปคิดว่ามันนิดนึงฮะเพราะว่าอีเตันไทยสิบบาทมันก็ยังสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือเราดูเซ็ตเนี่ยเราจะกังวลนะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราดูหุ้นเป็นรายตัวเราดูเป็นรายตัวของเราไปนะครับเพียงแต่ว่าใครอยู่ในหุ้นเล็กๆนะครับหุ้นกลางที่เล่นมาจากก่อนก่อนปีใหม่จนถึงมีนาเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
ก็ให้ให้ให้อดทน
ค่ะ
นะครับหรือถ้าอดทนไม่ได้ก็ขายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็มาซื้อยังซื้อได้ครับ
เนาะ
คิวเฮาส์อะไรพวกนี้ยังขึ้นต่อได้อยู่นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นขนาดกลางอ่ะมันก็มี story ของมันที่จะตั้งกองทุนอสังหาเลยมันก็อาจจะขึ้นไปห้าบาทก็ยังได้สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
อ่ะ ได้ค่ะ พี่นิพนธ์พรุ่งนี้ลุ้นพันหนึ่งร้อยนะคะสำหรับตัวฟิวเจอร์
คุณนี้เจอใหม่ครับโอเคครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ